สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ วันนี้เราก็จะมา ให้ดูนะครับแนวทางสูตรตัวเลขที่มาที่ไปของ หลวงปู่แว่นกันนะครับ ตัวเลขที่ออกมาไม่ใช่จะออกมาง่ายๆนะครับมีหลายสูตรครับที่มา ผนึกกำลังกันให้ได้ชุดตัวเลขออกมานะครับก็มา ดูเป็น แนวทางแล้วกันครับสำหรับคนที่ชื่นชอบชุดตัวเลขของหลวงปู่แว่นนะครับ ก็เริ่มที่ชุดนี้เลยครับสูตรที่หนึ่งเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวครับ นี่นะครับผลงานเดินดีมาครับ งวดนี้ก็เลขเด่นร้อยสิบหน่วยหกตัวก็จะมี ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะครับถ้าท่านสังเกตดูดีนะครับก็ บ่อยครั้งนะครับสูตรนี้จะมาครบสามตัวเลย มาดูสูตรที่สองกันบ้างครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวอีกครับสูตรนี้ ก็จะคล้ายๆกันละครับก็ บ่อยครั้งนะครับ สูตรที่นำมาใช้เนี่ยจะมาครบสามตัวนะครับเนี่ยอย่างงวดที่แล้วสูตรนี้ก็มาครบสามตัวนะครับ สูตรนี้ก็เลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดและก็เก้า มาดูเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวสูตรที่สามกันต่อเลยครับ หกตัวนี้ก็จะมีเลขศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ดแล้วก็เก้า มาดูเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวอีกสูตรที่สี่ครับ สูตรนี้ก็จะมีตัวเลขสาม ห้า หก เจ็ด แปดและก็เก้านะครับสังเกตดูดีนะครับชุดตัวเลขที่ให้ไปหกตัวนี้ จะเข้าอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามตัวนะครับตลอดเลย มาดูชุดต่อมาครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวสูตรที่ห้าครับ สูตรนี้ก็ตัวเลขก็จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม หก แปดและก็เก้า มาดูอีกสูตรครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวสูตรที่หก ครับสูตรนี้ได้ตัวเลขศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปดและก็เก้า มาดูกันต่อครับกับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวสูตรที่เจ็ดครับ สูตรนี้ก็ตัวเลขหกตัวมีดังนี้ครับมีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ดและก็เก้า มาดูอีกสูตรต่อมาเลยครับสูตรที่แปดครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวครับ สูตรนี้คำนวณแล้วนะครับก็จะได้ชุดตัวเลข หกตัวมีดังนี้ครับมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดมีแปดและก็มีเก้า มาดูสูตรต่อมาเลยครับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวสูตรที่เก้าครับสูตรนี้ตัวเลขหกตัวมีดังนี้ครับ มีศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ดและก็แปด มาดูเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนหกตัวอีก สูตรที่สิบแล้วกันครับสูตรนี้นะครับตัวเลขหกตัวมีตัวเลขศูนย์ สาม ห้า หก แปดและก็เก้านะครับสูตรนี้ เป็นไงบ้างครับดูแนวทางสูตรชุดตัวเลขเด่นแค่ แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ประกอบใช้ในสูตรนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาลงให้ดูหมดนะครับเพราะว่าสูตรมันเยอะนะครับกว่าจะคำนวณได้ใช้เวลาหลายวันนะครับ ก็เนี่ยครับแนวทางเลขดับสามตัวตรงนะครับก็ให้ดูเป็น แนวทางไปแล้วกันครับ ก็แคปหน้าจอไปดูเลยนะครับสูตรเลขดับ สามตัวตรง นี่ก็เป็นชุดเลขดับสามตัวตรงอีกชุดหนึ่งนะครับก็ให้ทาง เอฟ ซี แฟนช่องนำไปดูครับเผื่อ เลขในใจที่ท่านมีก็ ถ้าท่านชอบก็ลงทุนไปได้เลยนะครับวันนี้สูตรก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นแหละครับ นี่ก็จะเป็นชุดตัวเลขดับอีก ชุดหนึ่งแล้วกันครับที่ให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ไปดูครับ ก็ดูพอ หาย สงสัยไปสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับชุดตัวเลขดับเนี่ยครับแคปหน้าจอแล้วก็นำไปพิจารณาได้เลย สำหรับใครนะครับที่อยากได้ชุดเต็มที่จะนำตัวเลขไปลงทุนนะครับแนวทาง ของ หลวงปู่แว่นเท่านั้นนะครับก็นี่ครับ แอดเพื่อนเข้ามาเลยนะครับชื่อนี้นะครับรูปภาพตามนี้ครับก็รีบตัดสินใจครับช้าเดี๋ยวไม่ทันการนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลกันทุกท่าน สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ